สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศศบง ติยอมรวงศ์ วันนี้จะมาสอนวิธีการดูแลสาย Port A catheter ค่ะ
สาย Port A คืออะไรเหรอคะ
Port A คืออุปกรณ์ที่ทำจากสายไทเทเนียมและยางซิลิโคน ใช้ฝังเข้าในร่างกายและเชื่อมต่อกับเส้นเลือดดำใหญ่ เพื่อช่วยในการให้สารน้ำได้ง่ายขึ้น จึงเป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับผู้ที่มีปัญหาเจาะเลือดลำบาก หรือต้องได้รับการเจาะเลือดให้สารน้ำบ่อยๆ ค่ะ
ข้อบ่งชี้การใส่สาย Port A มีอะไรบ้างเหรอคะ
Port A catheter ใช้สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับยาหรือสารอาหารทางหลอดเลือดดำเป็นระยะเวลานานหรือบ่อยครั้ง เช่น หนึ่ง การให้ยาเคมีบำบัดสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง สอง การให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำเป็นระยะเวลานาน สาม ผู้ป่วยที่เจาะเส้นเลือดดำลำบาก
ตำแหน่ง Port A ในร่างกายผู้ป่วยอยู่ตรงไหนบ้างเหรอคะ
ศัลยแพทย์ทำการผ่าตัดใส่ Port A catheter ไว้ในตำแหน่งต่างๆ เช่น Internal Jugular Vein External Jugular Vein Subclavian Vein และตำแหน่งอื่นๆ โดยส่วนใหญ่ตำแหน่งที่วาง Port A มักไว้ที่อกขวา และอาจอยู่ตำแหน่งอื่นๆในร่างกายได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งเส้นเลือดดำใหญ่ที่ใส่สาย Port A ไว้ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสอนการเปิดใช้งาน Port A ค่ะ
อุปกรณ์ในการเปิดใช้งานสาย Port A มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดใช้งานสาย Port A มี หนึ่ง Huber Needle สอง ถุงมือ sterile หนึ่งคู่ สาม น้ำยาฆ่าเชื้อ สี่ เซตทำแผล ห้า ผ้าเจาะกลาง หก sterile strip เจ็ด Normal saline และ แปด syringe สิบ ซีซี สองอัน
วิธีการเปิดใช้งานสาย Port A ทำอย่างไรคะ
ขั้นตอนก่อนจะทำหัตถการ แพทย์ควร inform ผู้ปกครอง ให้ผู้ป่วยอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด และเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนจัดท่าผู้ป่วยในท่านอนหงายค่ะ ขั้นตอนแรก คลำตำแหน่ง Port A ให้ชัดเจน ทำการประเมินความลึกของ Port A เพื่อพิจารณาความลึกของเข็มที่เหมาะสมกับผู้ป่วย หลังจากนั้น ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ใส่ถุงมือ sterile และเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ ขั้นตอนที่สอง เช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดบริเวณผิวหนัง โดยใช้สำลีสองก้อน ปูผ้าเจาะกลาง รอให้น้ำยาฆ่าเชื้อแห้ง สามสิบ วินาที ขั้นตอนที่ สาม ทำการนำ syringe สิบ ซีซี ซึ่งบรรจุ normal saline อยู่ ไล่ฟองอากาศออกจาก Huber Needle ให้หมดจนถึงปลายเข็ม แล้ว clamp สายด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ ขั้นตอนที่ สี่ คลำตำแหน่ง Port A ของผู้ป่วยให้ชัดเจน และนำเข็ม Huber Needle จิ้มเข้าไปตำแหน่งตรงกลาง Port A ให้ตั้งฉากกับผิวหนัง หรือหน้าตัด Port A แล้วกดลงตรงๆ จนกระทั่งปลายเข็มผ่าน septum ไปสัมผัสฐาน Port A ด้วย Minimal Touch Technique ขั้นตอนที่ ห้า ต่อ Port A เข้ากับ syringe สิบ ซีซี ที่มี Normal Saline อยู่ คลาย clamp ของสาย Port A ออก ในกรณีที่ไม่มั่นใจว่าแทง Port A เข้าไปถูกตำแหน่งหรือไม่ อาจทดสอบได้โดยการดูดเลือดออกจาก Port A แต่อาจทำให้ Port A เกิดการอุดตันได้ง่าย เนื่องจากเลือดที่ค้างอยู่ใน Port A ดังนั้นจึงแนะนำให้ไม่ต้องดูดเลือดให้ทำการ flush normal saline สิบถึงยี่สิบ ซีซี หลังจากนั้นสังเกตว่า normal saline ที่ flush flow ดีหรือไม่ บริเวณ Port A มีบวม หรือผู้ป่วยมีอาการปวดหรือไม่ หากมีอาการเหล่านี้แสดงว่าเข็มอาจอยู่ผิดตำแหน่ง ควรลองแทงเข็มใหม่ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้าหากจำเป็นต้องมีการดูดเลือดจาก Port A หลังดูดเลือดทุกครั้งควรใช้ normal saline ยี่สิบ ซีซี flush เข้าไปใน Port A เสมอ ด้วยวิธี push and push technique เพื่อไล่เลือดที่เกาะผนังภายในสาย Port A แล้วจึงรีบ clamp สายทันทีเพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ ขั้นตอนสุดท้าย การปิดแผล Port A โดยการรองก๊อซพับครึ่งสอดไว้ทั้งสองฝั่งของเข็ม ความหนาของก๊อซขึ้นอยู่กับความห่างของผิวหนังและเข็ม สามารถพิจารณาได้ตามความเหมาะสม หลังจากนั้นปิดด้วย sterile strip ดังที่แสดง ทับด้วยก๊อซอีกชั้นหนึ่ง แล้วจึงปิดแผลให้เรียบร้อย หลังจากทำการใช้งาน Port A เสร็จ เราจะต้องทำการถอนเข็มหรือเรียกอีกอย่างว่าการปิด Port A ค่ะ
อุปกรณ์ในการปิดใช้งานสายพอร์ตเอมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการปิดสาย Port A ได้แก่ หนึ่ง น้ำยาฆ่าเชื้อ สอง เซตทำแผล สาม ถุงมือ sterile หนึ่งคู่ สี่ ผ้าเจาะกลาง ห้า normal saline หก เฮปาริน with normal saline หนึ่งต่อร้อย ห้า ซีซี และ เจ็ด syringe สิบถึงยี่สิบ ซีซี โดยการปิดการใช้งานสาย Port A มีวิธีการดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำการขอความยินยอมจากผู้ป่วยในการทำหัตถการ หลังจากนั้นจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย เช็ดทำความสะอาดผิวหนังด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ขั้นตอนที่สอง สังเกตบริเวณสายน้ำเกลือว่ามีเลือดค้างอยู่หรือไม่ หากพบว่ามีเลือดค้างอยู่ในสาย Port A ให้ flush normal saline ยี่สิบ ซีซี แล้วตามด้วยเฮปาริน with normal saline หนึ่งต่อร้อย ห้า ซีซี แต่หากไม่มีเลือดค้างอยู่ในสาย ให้ flush ด้วย normal saline ห้า ซีซี ตามด้วยเฮปาริน with normal saline หนึ่งต่อร้อย ห้า ซีซี แล้ว clamp สายทันทีเพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ ขั้นตอนที่สาม ใช้มือข้างหนึ่งกด Port A ไว้ ในขณะที่อีกข้างหนึ่งดึงเข็มออกจาก Port A อย่างช้าๆ และใช้สำลีปลอดเชื้อกดบริเวณแผลผู้ป่วย เช็ดทำความสะอาดและปิดแผลได้ หากไม่ได้ใช้ Port A เป็นเวลานาน จะต้อง flush Port A ด้วยเฮปารินสม่ำเสมอ เพื่อคงสภาพการใช้งานของ Port A ไม่ให้เกิดการอุดตัน การดูแล Port A เป็นสิ่งที่สำคัญ แพทย์ควรดูแลสาย Port A ให้ถูกวิธี เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดผลแทรกซ้อนต่อผู้ป่วยค่ะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Binla Channel ด้วยค่ะ